ก็จะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ ที่ว่า อ่าช่วงนี้ก็มีข่าวนะ ที่เขาโพสต์กันนะนะ ว่า คือ Facebook อ่ะเขาก็ เหมือนกับว่าประกาศมาแล้วว่า หลังวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ย ปีเนี้ย ก็จะไม่มีคลิปเรียวแล้วนะ อ่า ไม่มีการสร้างรายได้จากคลิปเรียวแล้ว อืม ก็ เราไม่แน่ใจว่ายังมีคลิปเรียวอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าคือเขาก็ เท่าที่เราไปอ่านที่เขาโพสต์กันนะนะ แต่เราก็ยังไม่ได้รับการแจ้งเตือนจากระบบโดยตรง หรือว่าเราก็ยังไม่ได้ คือรับการแจ้งเตือนจาก Facebook โดยตรง เราแค่ไปอ่านโพสต์ที่คนอื่นเขาโพสต์โพสต์กันนะนะ แล้วก็ เอ่อคนอื่นเขาพูดกันนะนะ อืม แล้วเราก็จะมาวิเคราะห์ความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะ เราอ่านแล้วอ่ะ อ่าเขาก็ เขาก็เอาข้อมูลมาจาก Meta เอ ไอ นะ อืมเขาขึ้นหัวข้อ Meta เอ ไอ ใช่ไหม แล้วก็ แล้วเราก็อ่านข้อความแล้วเขาก็บอกว่า มันจะไม่มีการอ่าสร้างรายได้ จากโฆษณาคลิปเรียวแล้ว ก็เหมือนกับว่าจะไม่มีโฆษณาไปแปะ ในคลิปเรียวแล้วอะ่ะ อืม ก็คือยังคือจะต่อไปจะไม่สามารถสร้างรายได้จากโฆษณาในคลิปเรียวแล้ว แต่ว่าเขาก็เขาก็มีต่อท้ายด้วยว่า มันจะเป็นการสร้างรายได้ในรูปแบบใหม่อ่ะ อืม ก็ก็รอดูว่ารูปแบบใหม่เขาจะทำเป็นแบบไหนนะ คือก็เหมือนกับว่าก่อนหน้าก็มีแบบว่าเขาก็ยุบเรียวกับยุบ stream นะ มารวมกับเนื้อหา คือ Facebook อ่ะเขาจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแหละ อืม แต่เราคิดว่า ตอนนี้ก็เป็นการสร้างรายได้จากเนื้อหาอยู่นะ ซึ่งมันมันมันมี Reel แล้วก็มี stream รวมอยู่ด้วยนะ แต่ต่อไปอ่ะเขาก็บอกว่าเขาจะไม่มี โฆษณามาแปะใน Reel แล้ว อืม ก็ ก็คือว่าถ้าเราโพสต์คลิป Reel ไปแล้ว มันก็ไม่มีโฆษณาเมื่อไม่มีโฆษณามันก็เขาก็บอกว่ามันก็ไม่สามารถสร้างรายได้จากตรงนั้นแล้ว แต่จะเป็นการสร้างรายได้จากรูปแบบใหม่ เราคิดว่ารูปแบบใหม่เนี่ยก็อาจจะเป็นวิดีโอแหละ ก็คือก็ให้เรายังโพสต์วิดีโออยู่ แล้วก็อาจจะมีโฆษณามาแปะ อาจจะเหมือน stream ในอดีตอะ คลิปยาวอะ อืม เพราะว่าคลิปยาวเนี่ย stream โฆษณาใน stream เนี่ยมันก็อยู่กับ Facebook มาตั้งนานแล้วนะ มันก็เหมือนกับอ่าคลิปใน YouTube อะ ก็อยู่กับ YouTube มาตั้งนานแหละ อืม คือคือตรงนี้มันต้องมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างรายได้จากคลิปเรียวไม่ได้อย่างเงี้ย มันไม่มีโฆษณามาแปะ แล้วก็ไปทำ อ่า คือไปสร้างรายได้ใน มัน มัน มันจะต้องมี คือเขา เขาบอกว่ามันจะมีแบบรูปแบบใหม่ ที่มาให้เราสร้างรายได้ เราก็ เราก็ผันตัวไปปรับตัวไปสร้างรายได้ตามที่เขากำหนด ในเมื่อเรียวไม่มีเราก็ต้อง คือเราเป็นครีเอเตอร์เราก็ต้อง เปลี่ยนไปตามที่เขากำหนดนะนะ อืม แล้วก็ คือต่อไปมันอาจจะมีอะไรที่มัน อ่า work กว่า Reels ก็ได้ อืม เขาอาจจะคิดอะไรให้เราแบบว่าอาจจะ สร้างรายได้ได้มากแล้วก็ได้ง่ายกว่า Reels ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งตระหนกไปนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะมีรูปแบบใหม่ที่ให้เราสร้างรายได้ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีมาหลัง สามเอ็ด เนี่ย สิงหาคมเนี่ย เดี๋ยวก็ได้รู้ว่าเป็นแบบไหนที่จะให้เราสร้างรายได้ต่อจาก Reels เพราะฉะนั้นมันก็มีไปเรื่อยๆแหละ มีต่อไปเรื่อยๆแหละ แต่ว่า ก็ยังไม่มีใครบอกได้แน่ชัดว่า มันจะเป็นแบบไหน จนกว่าเขาจะออกมา แล้วก็พอเขาออกรูปแบบใหม่ในการสร้างรายได้มา เราก็แค่ปฏิบัติตาม แค่ทำตามเพื่อสร้างรายได้ได้ก็แค่นั้นเอง อืม ส่วนช่วงนี้ก็ หันไป สร้างรายได้จากทางอื่นนะนะ อย่างตอนนี้เราก็หันมาทาง YouTube ด้วย หลายๆทางนะ แล้วเราก็รู้สึกว่า YouTube อะ คือ คือคลิปยาวของ YouTube เนี่ย เรารู้สึกว่าได้เหรียญ ได้ ได้เหรียญดีนะ ขึ้นดี ขึ้นดีกว่า ขึ้นดีกว่า Facebook อืม เพียงแต่ว่ายอดวิวเราน้อย ยอดชมเราน้อยไง คือถ้ายอดชมเราระดับแบบว่าหมื่นหรือว่าระดับแสนเนี่ย ก็คือเหรียญเราก็น่าจะเยอะแหละ เพียงแต่ว่าคือยอดชมเราแค่ระดับพัน ได้ระดับนี้เราก็ถือว่าเยอะนะ อืม ถ้าเทียบกับ อ่า Facebook ซึ่ง Facebook เนี่ย ยอดวิวระดับแสนนี่ยังได้แค่ อ่า ไม่กี่เซนเอง แต่ YouTube เนี่ย คือยอดวิวระดับพันนี่บางที ระดับหมื่นเนี่ย บางทีวันหนึ่งก็ได้หลายเหรียญเลยนะ หลายดอลลาร์เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราว่า YouTube อะเหรียญวิ่งดี เพียงแต่ว่า ยอดวิวเรามัน มันยังไม่ถึงขั้นไง ถึงระดับที่มันจะได้ อ่า เหรียญเยอะๆอะ เพียงแต่ว่า เรทของมันอะ เรทของ YouTube อะ เรทในการวิ่งเนี่ย เหรียญน่ะมันได้ดี ในการขึ้นของเหรียญต่อยอดวิวอะ คลิปต่อคลิปเนี่ยมันได้เยอะ เพียงแต่ว่า อ่า ยอดวิวของ ของช่องเราอะ มันยังแต่ละคลิปมันยังน้อยอยู่ มันแค่หลักพัน เราคิดว่าถ้าเรา อัปเกรดเป็นระดับแบบว่า ระดับหมื่นวิว ระดับแสนวิวเนี่ย ต่อไปเราก็อาจจะสร้างรายได้ได้มากกว่า Facebook ก็ได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรทของ เรทของ YouTube อะ ต่อยอดวิวต่อคลิปเนี่ย เมื่อเทียบกับ อ่า Facebook อะ ในระดับเดียวกันน่ะ เราดูแล้วอะ YouTube ได้ ได้เยอะกว่านะ อืม เพียงแต่ของเราอะ มันยังได้น้อยอยู่ไง แต่ละคลิป เพราะว่าแต่ละคลิปของ Facebook เนี่ย เราจะได้ประมาณ อ่า หลักแสนนะ โพสลงไปปุ๊บก็แสนปุ๊บ หลักหมื่น หลัก หลักล้านอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าคือขนาดเราได้วิวขนาดแบบรวมกันก็เป็นหลายล้านวิวนะต่อเดือนอะไรเงี้ย เกือบอ่ะเกือบสิบประมาณสิบล้านอย่างเงี้ย มันก็ยังได้เหรียญแค่ไม่กี่ร้อยดอลลาร์เอง อืม ส่วน YouTube นี่คือขนาดโพสไปหลักพัน หลักพันแต่ละคลิปเนี่ย แต่ว่าคลิปยาวมันจะได้มากกว่านะ โพสคลิปยาวของ YouTube มันจะได้มากกว่าคลิปสั้นนะ อืม ถ้าคลิปสั้นเนี่ยมันต้องยอดวิวระดับแบบว่าเป็นหลายล้านอะมันถึงจะได้เยอะ แต่ถ้าระดับแบบพันระดับหมื่นเนี่ยคือเราว่าเหรียญอะมันได้น้อยกว่าคลิปยาว เพราะฉะนั้นถ้าถ้าคลิปสั้นแบบโพสไปปุ๊บแล้วมันไม่ปังอะก็ให้เน้นคลิปยาว เพราะว่าคลิปยาวเนี่ยของเราเนี่ยคลิประดับ บางทีเราโพสต์วันละคลิป คลิประดับพันพันวิวเองนะ มันก็ได้ขึ้นเป็นวันละเป็นวันละหนึ่งดอลลาร์เลยนะ ถ้าขยันโพสต์ล่ะวันหนึ่งเป็นหลายคลิปล่ะ มันจะเท่าไหร่ล่ะเนี่ยนะ อืม เพราะฉะนั้นก็ แต่ว่าคือแต่ Shorts เนี่ยของ YouTube เนี่ยก็ต้องหมั่นโพสต์ เพราะว่าเรารู้สึกว่าคนน่ะจะตามมาจากคลิปสั้นของ YouTube เยอะเยอะกว่าคลิปยาวนะ อืม สังเกตว่าถ้าเราเอา อ่า เราโพสต์คลิปสั้นไปอะ แล้วมันมีคลิปปังๆอะ คนจะตามมาจากคลิปสั้นมันมันเยอะ มันเยอะกว่าคลิปยาวนะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นน่ะ ช่องโตเร็วเนี่ย ก็ให้ลงคลิปสั้นด้วย แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเหรียญน่ะ ถ้ามันขึ้นน่ะ ส่วนใหญ่อะของเราอะคลิปยาวมันจะเหรียญขึ้นดีกว่าคลิปสั้น อืม เพราะว่าคลิปสั้นนี้เราโพสต์มาตั้งนานแล้วยังไม่ถึงสิบดอลเลย ที่เราถึงเนี่ยร้อยร้อยร้อยกว่าดอลลาร์ที่จะได้รับโอนเดือนหน้าเนี่ย ก็เพราะคลิปยาวที่เราโพสต์ไปนะ ทั้งๆที่แต่ละคลิปเราก็แค่หลักพันเองนะ หลักพันน้อยที่จะหมื่นวิวนะ อืม แล้วลองคิดดูถ้าเราโพสต์ลงไปปุ๊บ ต่อไปถ้าช่องเราโตขึ้นแล้วเรามีคลิประดับหมื่นระดับแสนล่ะ เราก็น่าจะได้เดือนหนึ่งคือหลายร้อยบางทีก็เป็นพันดอลลาร์เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็คือ ก็คือถ้า อ่า ถ้า Facebook รายได้มันน้อยลงอ่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงและรายได้ลดลงเนี่ย ก็ควรจะหันมาเอา เอาจริงจัง เอาดีทางด้านแพลตฟอร์มอื่นนะนะ แล้วก็มาเน้นจริงจัง แล้วเราก็คิดว่า YouTube อ่ะ ถ้าเผื่อต่อไปเราช่องเราโตขึ้น มีผู้ติดตามเยอะขึ้น แล้วก็ยอดวิวเราเราระดับโพสต์ลงไประดับหมื่นระดับแสนเนี่ย หลายๆคลิปเนี่ย เราก็ว่ารายได้เราก็ไม่น่าจะน้อยกว่า Facebook หรอก เพราะฉะนั้นก็ อ่า หันมาจริงจังทางด้าน YouTube ก็ ก็น่าจะดีนะ